ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา SUPERMAN 2025 ก็ยังคงทำเงินได้มากพอสมควรในตาราง box office นะครับ ก่อนที่ Fantastic Four First Step เนี่ยจะเข้าฉายในสัปดาห์หน้านี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า SUPERMAN เนี่ยจะยืนระยะได้ยาวหรือไม่ แต่มาว่ากันในสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่านะครับ ในสุดสัปดาห์นี้ SUPERMAN ทำเงินไปได้ 57.2 ล้านเหรียญทำเงินลดลง 54% ก็ยังคงถือว่ายังดีนะครับดีกว่าหนังฮีโร่เรื่องก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น กัปตันอเมริกา Brave New World ที่ทำเงินลดลงในสัปดาห์ที่ 2 68% Thunderbolt ลดลง 56% ส่วน SUPERMAN เนี่ยในโรงภาพยนตร์ IMAX นะครับก็ยังคงสามารถทำเงินเพิ่ม 7.2 ล้านเหรียญในสหรัฐอเมริกา ถือว่าทำเงินเพิ่ม 13% ของสุดสัปดาห์ที่ 2 รายได้รวมในอเมริกาตลอด 10 วันที่เข้าฉายจะอยู่ที่ 235 ล้านเหรียญกระแสปากต่อปากเนี่ยก็ยังทำงานได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะทำให้คนเนี่ยสนใจหนังเรื่องนี้มากขึ้น โดยผลสำรวจระบุว่าผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่ที่เข้าไปดูเนี่ยจะอยู่ที่ 70% และเด็กที่ต่ำกว่า 12 ปีจะอยู่ที่ 65% เป็นหนังที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ตอนนี้รายได้รวมทั่วโลกจะอยู่ที่ 406 ล้านเหรียญอีกนิดเดียวฮะก็จะเข้าใกล้เป้าที่ Warner Brother ได้ตั้งเอาไว้แล้วนะครับ โดย Warner ตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ 500 ล้านเหรียญก็เอาใจช่วยให้ประสบความสำเร็จ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูจากการทำเงินในแต่ละวันที่ผ่านไปนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันก็ยังดูไม่โดดมาก ยิ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชมให้ความสนใจมากขึ้นในแถบยุโรป ส่วนเอเชียบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะแบรนด์ DC เนี่ยที่คนมักมองว่ามันไม่น่าดึงดูดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนปิดจักรวาล DC เนี่ยหนัง DC ก็ไม่ได้ถือว่าคำวิจารณ์หรือรายได้ดีขนาดนั้นนะครับผู้คนอาจจะยังไม่เชื่อมั่นใน DC อีกทั้งคนบางกลุ่มนะครับพยายามปั่นกระแสว่าหนัง SUPERMAN เนี่ยเป็นการยั่วล้อโลกแห่งความเป็นจริงที่ SUPERMAN เนี่ยเป็นตัวแทนของอเมริกาที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามระหว่าง2ประเทศ ในเรื่องก็คือโบลิเวียแล้วก็จาฮันเพอร์นะครับเขาก็พยายามโยงว่ามันคืออิสราเอลกับปาเลสไตน์นั่นแหละ แต่ James Gunn ก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่ใช่บทภาพยนตร์เสร็จมานานมากแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองในโลกแห่งความเป็นจริงนะ มโนกันไปเอง สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือการทำเงินของ SUPERMAN นี่แหละ ก็คือสัปดาห์หน้าอย่างที่เรารู้กันว่า F4 เขาจะเข้าฉายแล้วนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า SUPERMAN เนี่ยมีเวลาไม่กี่วันในการทำรายได้ ที่มีคู่แข่งไม่มากเมื่อ F4 มาแน่นอนว่า SUPERMAN โดนลดรอบฉายโดนลดโรงแน่นอนฮะ โดยต่างประเทศคาดกันว่า Fantastic Four เนี่ยจะเปิดตัวประมาณ 100 ถึง 110 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ส่วนคู่แข่งในตอนนี้อย่าง Jurassic World Rebirth เนี่ยก็ทำเงินสูงมากๆราว 600 ล้านเหรียญนะครับ เข้าฉายมา 3 สัปดาห์แล้วทำรายได้ลดลงเพียง 42% ก็ยังถือว่าสามารถเก็บรายได้ได้ต่อยาวๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทำกำไรได้พอสมควรแล้ว เรามาดูข่าว Wonder Woman กันบ้างดีกว่านะครับ หลายแหล่งข่าวเนี่ยพยายามบอกว่า DCU เนี่ยกำลังเร่งพัฒนาหนังเกี่ยวกับ Wonder Woman เนี่ยหนักมากๆนะครับ James Gunn ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาหมายถึงอะไรในการเร่งทำ ผมให้ความสำคัญกับ Wonder Woman มาตลอด แต่เราเริ่มทำไปแล้ว 2-3 อย่าง แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นเนี่ยที่รอไฟเขียวอย่างเช่น รายการทีวีที่ผมก็จะให้ไฟเขียวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ตอนนี้เวลาผ่านไปสักพักแล้ว เราต้องการ Wonder Woman และก็ Batman จริงๆ เพราะพวกเขาสำคัญกับเรามาก มันเลยเป็นเหมือนกับการไปหาทุกคนใน DC แล้วก็บอกว่าเราต้องการ Wonder Woman เราต้องหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ ตอนนี้เรามีนักเขียนที่ดีในการเขียนบท Wonder Woman และเราก็ต้องการทำหนังให้ดี ให้แน่ใจว่ามัน work และพวกเขาจะต้องไม่ใช่คนที่ใช้เวลา 2 ปีในการเขียนบทด้วย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า James Gunn แกกะจะแซวแมตต์รีฟหรือเปล่านะครับ ในเรื่อง The Batman 2 เนี่ย ที่แมตต์รีฟใช้เวลาเขียนนานมากๆๆๆเลยนะครับ เขาก็เลยย่อล้อว่าต้องการหาคนเขียน Wonder Woman ตอนนี้ได้แล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่คนที่ใช้เวลา 2 ปีในการเขียนบทนะครับ เรามาดูข่าวเกี่ยวกับนักแสดงกันบ้างดีกว่านะครับ ใครยังจำกันได้บ้างครับกับนักแสดงคนนี้ที่มีเอกลักษณ์ แอนโทนี คาริแกน ผู้รับบทเมตามอร์ฟอร์เคยถูกดูถูกและบอกให้เลิกเป็นนักแสดง เพราะผมเขาร่วงมันทำให้ไม่น่าดึงดูด คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีฮะสำหรับฝั่ง DC เพราะแกเล่นเรื่อง The Flash นะครับเป็นตัวร้ายเล่นเรื่องก็อตแทมก็เป็นตัวร้ายเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้ก็กลับมาเล่นหนังของ DC อีกครั้งหนึ่งในหนัง SUPERMAN นะครับ แต่คราวนี้เป็นฝั่งตัวดีอย่างบทเมตามอร์ฟอร์แอนโทนีเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมปกปิดมันเอาไว้ ไม่ชอบให้ใครรู้ว่าผมเป็นโรคผมร่วง ในจุดหนึ่งของชีวิตผมถูกบอกว่าควรเลิกเป็นนักแสดงได้แล้ว นายมันไม่น่าดึงดูด เพราะว่าผมนายร่วงจนตอนนี้มันได้กลายเป็นเหมือนพลังพิเศษของผมไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่แกให้สัมภาษณ์นะครับสำหรับใครที่ชอบแกเนี่ยน่าจะชอบซีรีส์ที่แกเล่นนะครับ อย่างแบร์รี่เนี่ย น่ายังจำกันได้นะครับ บทบาทก็โดดเด่นพอสมควรเลยนะครับแบร์รี่เนี่ยไม่ใช่แบร์รี่อัลเลนนะครับ คือแกเล่นทั้ง The Flash นะครับที่มีพระเอกชื่อแบร์รี่อัลเลนนะครับ คราวนี้ก็มาเล่นเรื่องแบร์รี่ที่มีพระเอกชื่อแบร์รี่อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงกันไปนะครับ หนังอินเดียเนี่ยมีผลต่อการทำหนัง SUPERMAN เป็นอย่างมาก เจมส์กันได้ให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ภาพยนตร์บอลิวูดเนี่ยมีความสำคัญต่อผมเป็นอย่างมากในการเล่าเรื่อง สิ่งที่หนังอินเดียมอบให้ผมก็คือ เขาไม่เคยกลัวที่จะสร้างภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาซาบซึ้ง ดราม่าตลก แถมยังมีดนตรี ทุกสิ่งที่มันอยู่รวมกันมันช่างสวยงาม มันเป็นเหมือนกับชีวิต ชีวิตเราไม่ได้มีแค่แนวเดียว และนั่นคือแรงบันดาลใจของผม นักข่าวได้ถามต่ออีกว่าในตอนนี้จักรวาลฮีโร่ได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องในโลกตะวันตกเนี่ย แล้วคุณมี plan ทำฮีโร่อินเดียบ้างไหม เจมส์กันได้ตอบว่าผมอยากเห็นนักแสดงอินเดียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฮีโร่ระดับโลก และอยากมีผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์ชาวอินเดียด้วยเช่นกัน ตอนนี้พวกเราที่ DC Studio เนี่ยคิดว่ามีฮีโร่อยู่ทั่วโลกที่สามารถเล่าเรื่องได้ใน DC อินเดียก็เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรามาก เราได้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ ไปแล้วในเกาหลี ญี่ปุ่น บราซิล และการได้ร่วมงานกับชาวอินเดียบ้างก็คงเป็นทางเลือกที่ดี ขอบคุณมากๆแฟนๆชาวอินเดีย ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับ ที่เจมส์กันแกดูหนังอินเดียแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการทำ SUPERMAN สิ่งที่ได้จากบทสัมภาษณ์นี้ก็คือโอเคแหละหนังอินเดียดีๆ ผมก็ดูหนังอินเดียหลายเรื่องมากๆเลยที่มีเนื้อหาค่อนข้างละเอียดอ่อนและเขาก็กล้าเล่าในประเด็นที่คนก็อาจจะมองข้าม มันจะมีหนังหลายเรื่องเลยที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาเล่าออกมาได้ค่อนข้างดี มีประเด็นที่เราถูกมองข้ามไปแล้วเขาก็เล่าออกมาอย่างแบบที่เจมส์กันพูดนะฮะ เขาเล่าออกมาอย่างไม่เกรงกลัวว่าจะมีหลากหลายแนวอยู่ในเรื่องเดียวกัน มีทั้งตลก มีทั้งเศร้าดราม่า มีการเต้นอยู่ในเรื่องเลยนะครับ หรือแม้แต่แนวสยองขวัญอย่างทูมบานเนี่ยผมก็เคยดู อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นโทนสยองน่ากลัวแบบฉบับที่ผมไม่คิดว่าอินเดียเขาทำหนังแบบนี้ด้วยหรอ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดี แต่ว่าก็เปิดโลกดีเหมือนกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ